สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีลูกเด็กๆนะ จะมานั่งคาร์ซีทกัน อย่างดูอาเธอร์อาเธอร์นั่งคาร์ซีทไหมลูก นั่งคาร์ซีทใช่ไหมดูสิ ชอบไหมครับเนี่ยสบายไหม
สบาย
สบายครับอาเธอร์ชอบคาร์ซีทใช่ไหมแล้วทำไมมันไม่อันตรายใช่ไหมลูก
อะไร
ครับไหนยิ้มหน่อย ป๊อกแป๊ก อือหือเนี่ยเหตุผลที่เรานั่งคาร์ซีทกันนะคะ เพราะว่าเราอะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกของเราแล้วเวลาน้องนอนเนี่ย น้องก็จะนอนแบบสบายเลยนอนเหยียดขาบนคาร์ซีทเราไม่ต้องไปจับท่านั่งแบบต้องมาอุ้มต้องอะไรเลย แล้วทีเนี้ยที่หลาย ๆ คนอย่าง คุณแม่ท่านอื่นที่บอกว่า ต้องอุ้มลูกสิถึงจะแบบปลอดภัยนั่งบนตัก นั่งบนตัก นั่งบนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะไม่ปลอดภัยนะ อย่างที่เราอ่ะอุ้มเด็กไว้ข้างหน้าใช่ไหมแล้วมีแรงกระแทกมาอยู่ อยู่อย่างรถเราชนเนี่ยเราเกิดที่สุดก็คือลูกเราที่นั่งข้างหน้าถูกต้องไหมคะ ทีเนี้ยเรามาเราณรงค์ให้นั่งคาร์ซีทกันดีกว่าค่ะน้องอาเธอร์นั่งคาร์ซีทตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเลย แล้วก็นั่งเป็นกระเช้าก่อน ซึ่งให้พอดีกับตัวเขาใช่ไหมพอโตขึ้นก็เปลี่ยน up size มาหน่อยนึงหรือเราจะนั่งไซส์ใหญ่ตั้งแต่แรกเลย แต่ว่าแนะนำเป็นกระเช้าก่อนดีกว่า เพราะว่ามีการห่อตัวเขาเขาจะได้รู้สึกสบายนะ พอโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นคาร์ซีทสำหรับเด็กโตนะเงี้ยก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะรณรงค์นะคะ คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องรัดคาร์ซีทให้เด็กรู้ปะเพราะว่านี่ไง นี่มากับแม่กันสองคนแล้วดูลูกนอน นอนสบายเลยเนี่ยบนคาร์ซีทใช่ไหมปลอดภัยด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะปีนไปมานะ เพราะว่าคาร์ซีทก็มี belt ใช่ไหมรัด แล้วก็ปลอดภัย